สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องหาความรู้เพิ่มนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำการทดสอบถ่าน Energizer นะครับเป็นจะเป็นรุ่นสองรุ่นนะครับ เราจะหาจะมาหาค่าความจุของถ่านกันนะครับ รุ่นสีแดงก็จะเป็น Energizer max นะครับรุ่นสีฟ้าก็จะเป็น Energizer max plus นะครับ นี่ครับรุ่นสีแดงก็จะ เก็บได้นานถึงสิบปีนะครับโดยที่ถ่านไม่เสียนะครับซื้อวันนี้ก็ เก็บได้ไปถึงสิบปีนะครับ รุ่นสีฟ้าตัวนี้ก็ นานขึ้นหน่อยนะครับสิบสองปีนะครับ ก็ยาวๆกันเลยนะซื้อตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานก็ เอามาใช้อีกสิบปีก็ไม่เสียนะครับ ยาวกันเลยนะครับ เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆก่อนนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเราก็จะใช้เครื่อง Lito Kala นะครับในการ วัด ค่าความจุของแบตเตอรี่ครับโดยเราทำการ discharge ออกนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น แอล ไอ ไอ เอ็ม สี่ เอส นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่สี่ช่องนะครับเราก็จะใส่สี่ก้อนนะครับแดงสองฟ้าสองนะครับ โอเคนะครับ ก้อนสีแดงตัวนี้ราคาไม่แพงนะ สี่สิบหกบาทนะครับก้อนละยี่สิบสามบาท บางที่ก็ราคาไม่ไม่เท่ากันนะบางที่ก็จะมากกว่านี้นะครับบางที่ก็ถูกกว่า ทางแอดมินก็ซื้อมา สี่สิบหกบาทนะครับสองก้อนเฉลี่ยก้อนละยี่สิบสามบาท นี่ครับเราก็จะแกะ ออกมาเลยนะครับ แกะยากหน่อยนะครับ แล้วก็จะแกะสีฟ้าต่อสีฟ้าตัวนี้ก็ สองก้อน หกสิบบาทนะครับก้อนละเฉลี่ยตกละก้อนละสามสิบบาทนะครับ เป็น Energizer max plus นะครับสีฟ้าเรา รุ่นนี้จะ เก็บได้นานถึงสิบสองปีนะครับเดี๋ยวซูมมาใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ Energizer max plus นะครับ ถ่านใหม่เลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะ ดูวันที่ก่อนนะเมื่อเดือนธันวาสองพันสามสิบหกนะครับ ก็คือหมดอายุนะครับสองก้อนเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเลยสองพันสามสิบหกเราก็ ไม่ต้องเอามาใช้นะเพราะถ่านมันหมดอายุแล้วนะครับ ก้อนนี้ก้อนสีแดงเป็นเป็นรุ่น Energizer Max นะครับตัวนี้จะหมด ธันวาเหมือนกันสองพันสามสิบสองนะครับ อ่า เดี๋ยวขยับขยับหน่อยนะครับ โอเคนะครับ โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวจะใช้สีแดง ก้อนที่หนึ่งกับก้อนที่สองนะครับ โอ้ย โอเคนะครับปรับปรับพอเป็น discharge นะครับกระแสอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมนะครับ เราให้กระพริบหายเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ใส่ก้อนที่สองลงไปนะครับ โอเคนะครับ discharge สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมนะครับ channel ที่สองก้อนที่สองครับมาดูก้อนที่สามก่อน เปลี่ยนโหมดเป็น discharge นะครับกระแสที่สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมนะครับ โอเคกับพี่ผายเสร็จแล้วก็มา channel ที่สี่นะครับ discharge เหมือนกันสองร้อยห้าสิบมิลลิแอมนะครับทั้งหมดนี้เราจะ discharge ที่กระแส สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมทุกก้อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันยาวๆเลยนะครับ ว่าแต่ละ ก้อนมีความจุกันเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวได้เห็นเลขกันชัดๆเลยนะครับ channel ที่สองเอาเออมันมีปัญหานะก้อนที่สองเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกใหม่นะ channel ที่สามก็ discharge ไปแล้ว โอเคนะขยับออกใหม่นะก้อนที่สองใส่ใหม่นะครับอันนี้มันอาจจะไม่แน่นนะครับ เป็น discharge นะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิแอม เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราคุณดูกันยาวๆนะจะมาอัปเดตกัน ทุกชั่วโมงนะครับ channel ที่หนึ่งนะครับ สอง หนึ่งมิลลิแอมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม discharge กันทีละ channel แล้วครับตอนนี้จะแยกอิสระนะครับ ในการ discharge จะไม่มาปนกันนะครับ เราสามารถที่จะตั้ง discharge ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมก็ได้นะครับแต่เรา ปรับไว้ที่เอ็มตั้ง discharge ไว้ที่สองร้อยห้าสิบนะครับเอ้ห้าร้อยแต่เรา ตั้งไว้ที่สองร้อยห้าสิบ โอเคครับเดี๋ยวก็มาดูกัน ชั่วโมงแรกผ่านไปนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้กันอีกทีกันอีกทีนะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้มัน discharge ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มาดูกันชั่วโมงที่สองนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ channel ที่หนึ่งก้อนที่หนึ่งที่ชาร์จไปแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นะครับ โอ้ channel หนึ่งสองร้อยห้าสิบนะครับตกไฟตกแล้ว หนึ่งจุดสามห้า channel ที่สอง สองร้อยห้าสิบสาม channel ที่สาม สองร้อยสี่สิบสามนะครับ channel ที่สี่ สองร้อยสี่สิบหกนะครับสี่สิบเจ็ดละตอนนี้ ไฟตกแล้ว หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ channel ที่สี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันยาวๆอีกทีนะครับในชั่วโมงที่สองนะครับตอนนี้ก็ เพิ่งผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้มัน discharge ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับสองชั่วโมงนะครับ channel ที่หนึ่งไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสองเจ็ด โวลต์นะครับ กระแส discharge ไปทั้งหมด ห้าร้อยสามนะครับชั้นที่สองเหลือห้าร้อยสิบเก้าแล้วนะครับ discharge ไป ชั้นที่สาม สี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับไฟตกแล้ว หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ ชั้นที่สี่ discharge ไปแล้วนะครับห้าร้อยไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสามหนึ่ง เท่ากับชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่หนึ่งไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ ชั้นที่สอง หนึ่งจุดสองหก นะครับไฟ ชั้นที่สาม หนึ่งจุดสามหนึ่ง ชั้นที่สี่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ ก็ ถือว่ายังแรงอยู่เนาะไฟยังตกไม่มาก เดี๋ยวมาดูกันชั่วโมงที่สามนะครับ เราก็อัปเดตกันทุกชั่วโมงนะครับก็ไปชั่วโมงที่สามกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านผ่านมาแล้วนะครับสามชั่วโมงไฟ channel ที่หนึ่งต่อตกตกเหลือที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง โวลต์นะครับ กระแส discharge เจ็ดร้อยสามสิบสาม มิลลิแอมป์นะครับ channel ที่สอง เจ็ดร้อยหกสิบสี่นะครับไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ discharge ไป channel ที่สามนะครับเจ็ดร้อยสามสิบแปดไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสองหก โวลต์นะครับ ดู channel ที่สี่ครับเจ็ดร้อยสี่สิบหกมิลลิแอมป์นะครับ discharge ไป ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์นะครับผ่านไปแล้วสามชั่วโมง สาม สี่ก็นี่ยังแรงอยู่นะไฟยัง ตกไม่มากหนึ่งกับสองนี่ก็ตกไป ตกไปน้อยกว่า ตกไปมากกว่ากับ channel สามกับสี่นะ อ่าครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง channel ที่หนึ่ง channel ที่สี่ หนึ่งจุดสองหกอ่าไฟแตกต่างกัน ห้าจุดห้า โวลต์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โวลต์ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงที่สี่ ผ่านไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะตอนนี้ก็ ปล่อยให้มัน discharge ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็ สี่ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ channel ที่หนึ่งตกเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์นะครับ พันยี่สิบเอ็ดมิลลิแอมป์นะครับ discharge ไป หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับ channel ที่สอง หนึ่งพันหกสิบสอง มิลลิแอมป์ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ โวลต์นะครับ channel ที่สามเหลือ หนึ่งจุดสองสอง โวลต์นะครับ discharge ไปทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบหก มิลลิแอมป์นะครับ channel ที่สี่ หนึ่งพันห้าสิบสอง มิลลิแอมป์นะครับ discharge ไปทั้งหมด หนึ่งจุดสองหนึ่ง โวลต์นะครับ นะครับหนึ่งก็หนึ่งกับสองก็เริ่มตกแล้วนะครับ สาม สี่ก็ยัง หนึ่งจุดสองสอง อยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ก็ไม่แตกต่างกันมากนะแรงดันไฟ นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันชั่วโมงที่ห้านะครับผ่านไปนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงกว่า หนึ่งพันยี่สิบห้ามิลลิแอมป์ channel ที่หนึ่ง เดี๋ยวมารอดูชั่วโมงที่ห้านะตอนนี้ก็ปล่อยให้ discharge ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้วนะครับห้า ชั่วโมงกว่าๆนะครับ channel ที่หนึ่ง เหลือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง มิลลิแอมป์นะครับ discharge ไป มา ดู channel ที่สองครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับไฟตกเหลือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า โวลต์นะครับ channel ที่สามครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ครับไฟตกเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ channel ที่สี่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับ discharge ไป ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด โวลต์นะครับ channel ที่หนึ่งครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิแอมป์ก็ดูกันยาวๆอีกทีนึงนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับหกชั่วโมง กว่าๆนะครับ ตัวนี้ก็ channel ที่หนึ่งครับ discharge ไป หนึ่งพันห้าร้อยสิบ นะครับ channel ที่สองเหลือ หนึ่งพัน channel ที่สามนับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ channel ที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับ ไฟ channel ที่หนึ่งเหลือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด โวลต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูชั่วโมงที่เจ็ดเลยนะครับ ยาวๆกันไปนะครับ ไฟตัวนี้มันจะดิตัดที่ ศูนย์จุดแปดเก้า โวลต์นะครับ เครื่องลิโตกาล่ารุ่นนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เจ็ดชั่วโมงนะครับ channel ที่หนึ่ง ก้อนที่หนึ่งครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดศูนย์สอง โวลต์นะครับ ยาวเลยนะครับ มาดู channel ที่สองครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด มิลลิแอมป์นะครับ ไฟตกเหลือ ศูนย์จุดเก้าหก โวลต์นะครับ ตอนนี้มันจะตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า โวลต์นะครับ channel ที่สามครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก มิลลิแอมป์ครับ ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง โวลต์นะครับ ก็ยังไม่ตัดนะ ไปกันเรื่อยๆนะครับ ยาวๆกันไป channel ที่สี่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ ไฟตกเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์นะครับ นะครับ หนึ่งเหลือ ชั้นหนึ่งเหลือ หนึ่งจุดศูนย์สอง โวลต์ อีกทีนึงน่าจะตอนที่มัน discharge เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอดูชั่วโมงถัดไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ discharge เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ channel ที่หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด มิลลิแอมป์นะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า โวลต์นะครับ ไฟที่ตัดในการ discharge ถือว่า แรงอยู่นะครับเนาะ channel ที่สอง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง มิลลิแอมป์นะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า โวลต์ channel ที่สาม สองพันสามร้อยแปดสิบสาม มิลลิแอมป์นะครับ ก็ มาดู channel ที่สี่ครับ สองพันสามร้อยสามสิบแปด มิลลิแอมป์นะครับ ก็สรุปได้ว่า channel ก้อนสีฟ้านะครับ ไฟมากกว่าสีแดง สองร้อย ประมาณ สองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ตามราคานะครับ ก็ตัวนี้สีฟ้าจะแพงกว่านะครับ ก็ต้อง กระแสมากกว่านะครับ ส่วนสีแดงก็ราคาไม่แพงนะ สองก้อน สี่สิบหก บาท ก้อนละ ยี่สิบสาม บาท สีฟ้า หกสิบ บาท สองก้อน ก้อนละ สามสิบ บาทนะครับ สรุป คุ้มค่านะครับเนาะ กระแสแรงถึง สองพัน กว่ามิลลิแอมป์นะครับ สีฟ้ากับสีแดง ไอ้เบนก็ถือว่าแบบคุ้มค่านะครับเนาะ ก็ได้กระแส สองพัน กว่ามิลลิแอมป์นะครับ ราคาไม่แพง เอาไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้ทางช่องหาความรู้เพิ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าก็ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตกันให้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ